ขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ ก็เมื่อสักครู่ที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าในบทบาทของการเป็นนักเรียนให้ดูนะครับอตอนนี้ผมเข้ามาในบทบาทของการเป็นนักเรียนแล้วนะครับ ในคอร์สการออกแบบอินโฟกราฟิกด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับผมนักเรียนก็สามารถดูตรงนี้ก่อนได้เลยครับ ดู upcoming ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง มีอะไรที่จะต้องทำบ้าง เหมือนมาดูคร่าวๆไว้ก็ได้ครับนักเรียนกลับไปที่ classwork ตรง stream อ๋อ นักเรียนเห็นว่าตรง stream เนี่ยมีอาจารย์มาบอกว่าเรียนวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง สมมุติผมเป็นนักเรียนผมอยากจะพูดคุยกับอาจารย์ ผมก็สามารถเพิ่มคอมเมนต์ลงไปได้เลยครับเรียนวันนี้อาจจะรู้สึกง่วงนิดหน่อย เราก็พิมพ์ไปได้เลยครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ ก็จะคอมเมนต์ไปที่ตัวตัวโพสต์นั้นๆนะครับต่อมาเรามาดูที่ classwork ครับ ดูที่ classwork ปุ๊บ นักเรียนจะดูภาพรวมคร่าวๆได้ทั้งหมดตามหัวข้อ week ที่หนึ่ง week ที่สอง week ที่สาม ถ้าผมอยากจะดูสื่อวิดีโอก่อนอ่ะผมอยากดู week ที่หนึ่งก่อน week นี้ผมต้องทำอะไรบ้าง อันแรกก็คืออาจารย์ให้ผมดูวิดีโอ ผมก็กดเข้ามาดู
Hey guys, this is Aman and welcome back to another.
อะไรแบบนี้ครับ ผมดูไฟล์ พี ดี เอฟ ผมก็กดเข้ามาดูประมาณนี้นะครับ ไปที่ classwork อ่ะตรงด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่กลับไปที่ classwork ตรงนี้ ตรงนี้มันก็เหมือนทำให้เรากดได้ง่ายขึ้นอ่านักเรียนสามารถเลือกที่จะกดไปดู week ที่สองได้เลย แค่กดด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ week ที่สองอ๋อ week ที่สองมีการจัดการเรียนแบบ synchronous learning นะ เดี๋ยวผมต้องเตรียมการนัดหมายเพื่อเข้าไปเรียนนะครับ วันนี้อะไรแบบนี้ ถ้าเราไม่ว่าง สมมติมีนักเรียนไม่ว่าง นักเรียนก็สามารถคอมเมนต์ลงไปตรงนี้ได้นะครับ สมมติว่าไม่ว่างก็ผมไม่สะดวก แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะต้องมา contact กับนักเรียนอีกทีทีหลังนะครับอ่า week ที่สามอ๋อ week ที่สามเป็นเรื่องแบบทดสอบ โอเคอ่าเรากลับไปที่ตัวหน้า classwork ครับ ถ้านักเรียนไม่ดูเป็น week นักเรียนสามารถดูอ่า view your work ได้ ก็คือมาดูว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเราไม่ดูเป็น week นะครับ นักเรียนเข้ามาแล้วดูเลยว่าอ่าครูมอบหมายงานอะไรให้เราบ้าง ผมก็เริ่มเลยครับ อันแรกเริ่มจากอันข้างล่างก่อนนะครับ เพราะจะได้ดูตามเวลา อันข้างล่างคือหลังจากดูสื่อการเรียนการสอนแล้วมีประเด็นอ่าลองกดเข้าไป view detail นักเรียนก็เข้าไปดู detail อ่าสังเกตไหมครับ ตรงนี้พอนักเรียนเข้ามาเนี่ยจะไม่เหมือนกับของครูครับ เพราะว่าจะมีกล่องเล็กๆ ตรงด้านขวาตรงนี้ครับ เอาไว้ให้ด้วย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตอบคำถามหรือตอบหรือส่ง assignment นั้นๆครับอ่าอันนี้เราดูเลยครับอ่าถามว่าหลังจากดูสื่อการเรียนการสอนแล้วมีประเด็นที่นักเรียนสงสัยเพิ่มเติมหรือไม่ ผมเป็นนักเรียนนะครับ ผมดูสื่อการเรียนการสอนแล้ว ผมอาจจะมีประเด็นสงสัยเพิ่มเติม หรือไม่มีก็ได้แต่ผมผมก็เขียนไปว่าอยากสอบถามเรื่องการทำแอนิเมชันใน PowerPoint อ่าเหมือนผมอยากจะเรียนรู้สิ่งนี้เพิ่มเติมเพราะว่าในสื่อที่อาจารย์มอบให้มาเนี่ยมันไม่มีเรื่องแอนิเมชันนะครับพอเราพิมพ์คำตอบเสร็จแล้วเนี่ยพอนักเรียนพิมพ์คำตอบแล้วนักเรียนก็สามารถส่งได้เลย turn in ไปเลยพอผมส่งคำตอบไปแล้วจำได้ไหมครับว่าตอนที่เราสร้าง assignment ด้วยกันเนี่ยผมตั้งค่าให้ว่านักเรียนเนี่ยสามารถแก้ไขคำตอบได้ มันก็จะขึ้นเป็นคำว่า edit เราก็สามารถกด edit ได้ครับนักเรียนก็สามารถแก้ไขได้แล้วก็กดส่งไปใหม่อีกทีได้ครับตอนนี้ผมทำ assignment แรกแล้วนะครับก็คือการตอบคำถามเหมือนเดิมครับกลับไปที่ to do list ตรงนี้ก็ได้นะครับไปที่ classwork ดีกว่าครับจะได้ต่อเนื่องนะครับอ่ะเหมือนเดิมครับกลับมาที่ classwork ใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมทำเรื่องทำคำตอบอ่ะผมเป็นนักเรียนนะครับแล้วผมตอบคำถามไปแล้ว สังเกตครับตรงนี้ที่ผมชี้อยู่อะครับปกติไอไอคอนนี้มันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับตอนนี้มันกลายเป็นสีเทาแล้วครับเพราะว่าเราได้ทำการส่งงานไปแล้วอะครับมันก็จะเปลี่ยนสีให้ด้วยครับอ่าคราวนี้ผมก็ดูต่อซิอ๋อ มีงานอีกก็คือสรุปเนื้อหาจากสื่อการสอนที่แนบผมก็ view assignment เลยครับ รอสักครู่นะครับอ่าคราวนี้พอเข้ามาที่ assignment นี้เราก็ดูแล้วว่าสรุปเนื้อหาจากสื่อการสอนที่แนบให้นักเรียนทำงานผ่าน Google Doc อ่าคุณครูเขียนผ่านมาตรงนี้ ผมก็มาดูเลยครับว่า your work งานของผมอ๋อตรงนี้อาจารย์แนบไฟล์ Google Doc มาให้อ่าผมก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วจำได้ไหมครับว่าตอนที่เราสร้าง assignment นะครับไอ้เจ้าตัว Google Doc เนี้ยเราเลือกให้เป็นทำสำเนาให้กับนักเรียนทุกคนถูกไหมครับอ่าดังนั้นถ้าสังเกตที่ชื่อของ Google Doc นะครับจะเป็นชื่อของผมหรือจะเป็นชื่อของนักศึกษาคนนั้นตามด้วยชื่อของงานครับแต่ว่าเนี้ยเป็นสำเนาที่ทำมาให้นายณัฐนนท์เนี่ยทำเรื่องนี้ครับผมก็สรุปเนื้อหาไปเลย สมมุติว่าผมสรุปเนื้อหาไปเลยนะครับ สมมุติแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ ก็เขียนเป็นแบบว่าผมก็ตอบไปแล้วสักพักมันจะเซฟอัตโนมัติครับพอมันเซฟอัตโนมัติปุ๊บเราก็กดออกได้เลยครับมันเซฟอัตโนมัติแต่ไม่ได้ส่งนะครับนักเรียนจะต้องมากด turn in ถึงจะเป็นการส่งนะครับ ตรงนี้นักเรียนจะเข้ามาทำวันละนิดวันละหน่อยก็ได้ กดเข้าไปทำใน Google Doc ตรงนี้ หรือผมเองอาจจะเพิ่มไฟล์เข้าไปด้วยก็ได้ สามารถกด add or create ตรงนี้เพิ่มได้ ถ้าผมต้องการอยากจะเพิ่มอะไรลงไปในงานที่อาจารย์ให้มอบหมายตรงนี้นะครับผมต้องการแค่นี้แหละ แล้วอาจจะมีการ private comment ซะหน่อยสำหรับงานที่ผมอยากจะส่งตอนนี้นะครับ อาจจะ private comment ไปว่าผมส่งสมมติผมส่งช้านะครับ ขออนุญาตส่ง late นะครับ ก็คอมเมนต์ไป แล้วผมก็กด turn in ครับเขาก็จะถามแล้วก็โอเค ส่งงานได้เลย ตอนนี้นักศึกษาคนนี้ส่งงานชิ้นนี้ไปแล้วนะครับ ไปดูที่ classwork เหมือนเดิมเห็นไหมครับไอคอนตัวนี้เปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าเราได้ทำการเรียบร้อยไปแล้วต่อมา week ที่ สอง ส่งอินโฟกราฟิกของผู้เรียน ผมกดเข้าไป view assignment ตรงนี้อาจารย์บอกว่าให้นักเรียนแนบไฟล์ผลงานของตัวเองกลับมาเพื่อตรวจ แล้วมาดูตรง your work ครับ ตรงนี้ไม่มีงานอะไรเลย แต่คำสั่งคือการแนบไฟล์ นักศึกษาก็กด add or create ครับ แล้วก็กดแนบไฟล์จากอะไรก็ได้ มันจะเหมือนเดิมกับที่ที่เราเคยสร้าง assignment ไปเลยครับ ผมก็เลือกเป็นการแนบไฟล์ครับ ผมแนบไฟล์จาก device นะครับ ผมส่ง infographic กด upload อาจจะต้องรอสักครู่ขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์นะครับ พอผมส่งไปแล้วเรียบร้อย ตรวจเช็คตรวจเช็คสักหน่อยว่าโอเค ถูกต้องงานที่ผมจะส่ง จากนั้นกด turn in ครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็ส่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เหลือแค่ สอง อันคือเหลือเรียงความกับแบบทดสอบ เรียงความนักเรียนกดเข้ามา อ๋อ got it อ่า พอนักเรียนกดเข้ามาจำได้ไหมครับ ตรงเรียงความกับแบบทดสอบ คุณครูได้สร้าง rubric score ไว้ก็คือเป็นเกณฑ์การให้คะแนนใช่ไหมครับ ก่อนผมจะทำเนี่ย ผมเป็นนักศึกษาเองผมก็ต้องมาดูก่อนว่า อ๋อ อันนี้คะแนนมันเต็มร้อยนะ แล้วมีเกณฑ์อะไรบ้าง ก็กดลูกศรเลื่อนลงมาดู อันแรกคือความถูกต้องครบถ้วน อ๋อ คุณครูแบ่งเกณฑ์แบบนี้นะ ในสัดส่วนที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องทำตามเกณฑ์แบบนี้ ก็อาจจะแนบไฟล์ที่เป็น Google Doc สักอันไปเลย เป็นการส่งงาน ก็รอมัน create ครับพอกดเข้าไปมันจะขึ้นชื่ออัตโนมัติเลยครับว่าเป็นงานของณัฐนนท์เป็นชื่อไฟล์ว่าเรียงความหนึ่งเขียนอะไรสักหน่อยเหมือนเดิมครับ มันจะเซฟอัตโนมัติ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงสัญลักษณ์ตรงข้างๆนี้ครับ ถ้ามันเป็นรูปก้อนเมฆเครื่องหมายถูกแล้วก็คือเซฟแล้วนะครับ กดออกได้เลยครับ เสร็จแล้วกดเหมือนเดิมครับ กดส่ง โอเคครับกลับไปที่เดิม คราวนี้เหลืองานสุดท้ายแล้ว เห็นไหมครับ เปลี่ยนเหมือนเดิม งานสุดท้ายก็คือแบบทดสอบ view assignment ครับ อ่า คราวนี้พอ view assignment ปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เลยครับ ตรงนี้เลยครับว่าเป็นมาจาก Google Form นะ ผมกดเข้าไปเลย โอเค ผมก็อ่านสักนิดนึง แล้วก็โอเคกรอกชื่อนามสกุล สีแดงให้ความรู้สึกอะไร ตอบร้อนแรง สีดำให้ความรู้สึกอะไรตอบเศร้า ผมตอบไปปุ๊บกด submit เลยครับ นักนักศึกษาสามารถดูสกอร์ได้เลยตอนนี้นะครับ โอเค ผมทำถูกเรียบร้อย นักศึกษาได้ร้อยคะแนนเต็ม หรือนักศึกษาสามารถกด open assignment ตรงนี้มันเป็นเรื่องการจัดการบัญชีปกตินะครับอ่ะ open assignment ก็คือกลับมาที่หน้า assignment นั้นๆนะครับ เราเมื่อสักครู่เนี่ยผมทำแบบทดสอบไปแล้ว ผมส่งแบบทดสอบไปแล้วใช่ไหมครับ ผมดันนึกขึ้นได้ว่าโอ้ยผมน่าจะลืมทำไปสักหนึ่งข้อ ผมก็ค่อยมาคอมเมนต์ในส่วนที่เป็น assignment อันนั้นนะครับอ่าผมอาจจะคอมเมนต์ไปที่ private comment กับอาจารย์นะครับว่าผมลืมทำหนึ่งข้อครับอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้ โอเค กลับมาดูตรงที่ classwork อ่าเรียบร้อยครับ ตอนนี้นักศึกษาทำงานทั้งหมดครบแล้ว แล้วก็ดูสื่อทั้งหมดครบแล้วครับ แล้วถ้าไหนที่มีคอมเมนต์เนี่ย มันจะขึ้นสัญลักษณ์คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยครับมีหนึ่งคอมเมนต์ก็คือผมไปคอมเมนต์ว่าผมไม่สะดวกครับสำหรับมุมมองของนักเรียนในการเข้าใช้งานก็จะประมาณนี้ครับ